ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันศุกร์สุดชิลนะฮะเชื่อว่าหลายคนนั้นยังคงชิลกันอยู่นะครับในช่วงของวันศุกร์แล้วก็มี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันแน่นอนครับแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งไปไหนนะฮะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นั่นเองครับที่ตอนนี้นะฮะข่าวของเรานั้นไม่ชิลเลยทีเดียวครับผมไปเริ่มดีกว่านะฮะกับช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันครับ
หลังจากที่หมาก ปริญและก็คิมเบอร์ลี่นั้นจัดพิธีแต่งงานแบบไทยเรียบร้อยแล้วท่ามกลางการร่วมแสดงความยินดีของเพื่อนๆและก็คนไทยทั้งประเทศนะฮะที่เห็นเส้นทางรักของทั้งคู่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาครับทั้งคู่นั้นได้จัดพิธีวิวาห์แบบยุโรปกันไปเรียบร้อยณ Lake Como สถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกของประเทศอิตาลีซึ่งถือเป็นหนึ่งใน Dream Destination ของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของณเดชน์ยาย่าโบเบญจวรรณ มากกี้ราศีและก็ป๊อก เจมมาพาย เนยโชติกาครับและวันนี้ฮะเรามีภาพบรรยากาศสุดโรแมนติกหวานๆมาให้ชมกันครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะฮะ